สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่นะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำแกงมันอ้อนใส่ปลาย่างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบของเรากันเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องแกงนะคะ เรามาดูเครื่องแกงกันก่อนนะคะเพื่อน ก็จะมีหอมกระเทียมนะคะ ตะไคร้ กะปิ พริกแห้งนะคะ มีน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสนะคะเพื่อน แล้วก็มีเอ่อปลาย่างนะคะ ปลาย่างที่ป่นเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเนี่ย นี่ แล้วก็เราก็วันนี้เราก็จะย่างเอ่อเราก็จะแกงใส่ปลาไข่ย่างนะคะเนี่ย ย่างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะมัน มันอ้อนของเรานะคะเพื่อน เราเรียกมันอ้อนนะคะ เพื่อนเรียกเรียกมันอะไรก็คอมเมนต์มากัน มาบอกกันบ้างนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือที่ยังไม่ได้ปอกนะคะ เนี่ยมันก็จะคล้ายๆมันฝรั่งนะคะเพื่อน ก็เลยอันนี้เราเราปอกแล้วก็หั่นเสร็จแล้วนะคะเพื่อน แต่ว่ามันอ้อนนี่มันก็จะเป็น รู้สึกว่ามันจะเป็นลื่นๆเป็นเมือกเมือกหน่อยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเวลาเราแกงไม่ไม่อะไรมากก็ไม่ไม่ต้องลวกทิ้งนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบที่มันเป็นเมือกๆเราก็จะต้มน้ำแล้วก็ลวกทิ้งไปก่อนน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนอ่าแล้วนี่ก็คือพริกแกงที่เราโขลกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนวันนี้ไม่ได้โขลกให้ดูนะคะ โขลกเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลวกมันกันก่อนนะคะเพื่อน เพราะว่าพี่นี่ไม่ชอบอ่าที่มันเป็นเมือกๆเราก็จะลวกน้ำทิ้งไปก่อนนะคะเทลงไปเลย นี่ เทลงไปเลย เดี๋ยวเราก็จะลวกสักแป๊บนึงก่อนนะคะเพื่อนแต่จริงๆก็ก็ก็ไม่ลวกทิ้งน้ำทิ้งก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่ชอบที่มันเป็นเมือกๆก็ ลวกทิ้งไปทีหนึ่งก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากที่เราเอาไปลวกแป๊บหนึ่งแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมาเลยนะคะ ตักขึ้นมาใส่ แช่น้ำไว้ก่อน นี่ค่ะ มันอ้อนเวลาเวลาที่มันสุกแล้วนะคะ มันจะหนึบๆนะ เพื่อนๆมันก็จะอร่อยมากนะคะ มันมันจะหนึบๆอ่ะ เหนียวเหนียวหนึบๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะตักใส่น้ำไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่นะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือแกงกันเลยนะคะเพื่อน เราก็เริ่มจากการตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะเพื่อน ตั้งน้ำให้เดือดเสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลย นี่ ใส่พริกแกงลงไปเลย ใส่ไปให้หมดเลย ก็ตามด้วยปลาย่างของเรานะคะเพื่อนปลาย่างเราก็ใส่ไปเลย เพื่อความหอมเข้มข้นของปลาย่างป่นของเรา ก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลยตะไคร้ซอย ใส่ไปให้หมดเลย จะประมาณนี้เลยนะคะ น้ำแกงของเราก็จะ ประมาณนี้เลยก็จะหอมปลาย่าง ย่างที่เราป่นไว้แล้วนะ หนังปลา ใส่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มันลงไปเลยนะ เพราะว่ามันมันสุกช้าเราก็ใส่ลงไปก่อน ใส่ไปเลย มันอ้อนของเรานะคะ เพื่อนๆเรียกมันอะไรก็ นะคะคอมเมนต์มามาบอกกันว่า ว่าอันนี้เรียกมันอะไร เพราะว่ามันก็มีหลาย หลายพื้นถิ่นที่เขาก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันเดือดสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เราใส่น้ำปลาลงไปก่อน ใส่น้ำปลาลงไปเลยน้ำปลา กะเอานะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็ให้มันเดือดอีกสักนิดนึงเราก็จะมาปรุงรสกันให้มันมันสุกสักหน่อย อ่า หอมจังเลย หอมปลาย่างเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ ผงปรุงรสลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทราย ก็กะกะเอานะคะแต่ว่าไม่ต้องเยอะหรอกนิดนึง หอมหอม หอมปลาย่าง เพื่อนๆจะใส่ชะอมลงไปด้วยก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ใส่เราแกงแบบนี้เลย จะใส่ชะอมหรือจะใส่ใบชะพลูก็ได้ เดี๋ยวเราจะชิมก่อน ว่าอร่อยหรือยัง รสชาติยังไม่ได้มันขาดเค็ม เราก็จะเติมน้ำปลาลงไปหน่อย เดี๋ยวชิมอีกรอบก่อน ว่าอร่อยหรือยัง เดี๋ยวให้มันเดือดสักพักหนึ่งก่อนนะคะเพื่อน รู้สึกว่ายังไม่ได้ มันขาดเค็มนิดนึงเติมน้ำปลาไปหน่อย ใส่น้ำตาลไปนิดนึงก่อน นี่ก็อร่อยแหละโอ้ เดี๋ยวพอให้รอให้มันสุกนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาย่างปลาไข่ย่างลงไปเลยนะคะ หลังจากที่แกงของเราเดือดมาพักนึงแล้วนะคะเพื่อนมันของเราก็สุกแล้วนะคะเพื่อน สุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นสีสันแบบนี้เลย สีนวลๆอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาย่างของเราลงไปเลยนะคะเพื่อน นี่ ปลาย่างลงไปเลย ใส่ไปให้หมดเลย อ่าเราก็ใส่ปลาไข่ย่างของเราลงไปแล้วนะคะเพื่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดเตาของเราเลยนะคะ เตาเลยเพราะว่าปลาไข่เรามันสุกแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่แป๊บเดียวก็พอ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ถ้วยกันเลยทีเดียว อ่าเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อน แล้วแกงมันอ้อนใส่ปลาย่างของเราก็เสร็จแล้ว แล้วแกงมันอ้อนใส่ปลาย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนพร้อมรับประทานเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่อง วินนี่ ไดอารี่ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ